สวัสดีครับ วันนี้ พามา เที่ยวชม แมงมุมน้อยตัวน่ารักน่ารักของผมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นแมงมุมเขาเรียกแมงมุมกระโดดนะครับ สายพันธุ์นี้อันนี้จะเป็นตัวผู้ แมงมุมกระโดด ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะ ครับใกล้ๆ แล้วก็หน้าตาชัดๆแบบนี้ครับชมได้เลยนะครับ ผมถ่ายภาพมาให้ชม อันนี้เป็นการชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ผม หลงไหลพวกนี้นะฮะ โลกใบเล็กของผมเข้าป่าจับกล้อง ถ่ายรูปก็จะ หาของแปลกๆแบบนี้นะฮะมาถ่ายภาพ ก็ไปเจอในป่าก็ ไม่รอช้าครับ พยายามเก็บภาพ ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ก็ถ่ายยากนะครับ เพราะว่า เขาไม่อยู่นิ่งเขาจะวิ่งไปวิ่งมาแต่บางตัวก็เชื่อง อย่างเงี้ยไอตัวนี้จะเชื่องหน่อยนะครับเขาจะอยู่นิ่งให้เราถ่ายภาพ เขาอยู่ในใบไม้ ครับอยู่ในกิ่งไม้อยู่ในใบไม้ครับเรียกแมงมุมกระโดด ครับบางคนเรียกว่า Hyllus ภาษาอังกฤษถึง Hyllus ครับ แมงมุม Hyllus ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะฮะตัวผู้จะสวยครับดูดีๆฮะไอตากลมๆ สองตาทั้งหมดมีสี่ตานะฮะครับ บางคนบอกว่าสองตาบางคนบอกว่าสี่ตาผมก็ยังงงๆอยู่นะไอ้กลมๆ ไอ้กลมๆใหญ่ๆนะอันนั้นคือ ลูกตาแน่นอนแต่ว่าไอ้ข้างๆอีกสองกลมเล็กๆบางคนก็บอกว่าอันนี้คือตาแมงมุมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แต่ผมดูแล้วผมว่าใช่นะ ครับ อันนี้ ตัวถามว่า ตัวใหญ่ไหม ตัวเล็กนิดเดียวครับเท่ากับแมลงวัน ครับ ใคร นึกถึงแมลงวันนะฮะ ครับก็จะนึกถึงไอ้ตัวนี้ฮะมันจะตัวเท่ากับแมลงวัน แล้วก็ไม่ใช่แมลงวันหัวเขียวนะครับ ตัวเล็กกว่าแมลงวันหัวเขียวนะฮะแมลงวันทั่วไปนะฮะแมลงวันทั่วไป แมงมุมกระโดดตัวที่เห็นก็คือเท่ากับตัวแมลงวัน กล้องมือถือไม่สามารถถ่ายภาพ พวกนี้ได้นะครับอันนี้ผมใช้กล้อง ถ่ายภาพโดยเฉพาะ แล้วก็มีเลนส์โดยเฉพาะครับ ที่จะมาถ่ายภาพแนวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเลนส์ทั่วๆไป ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพ แมงมุมแบบนี้ได้ แล้วก็เจาะลึกเข้าใกล้ๆแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นการชื่นชอบส่วนตัว ผมเข้าป่า หรือว่า อะไรนะ ตามรั้วบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราสังเกตให้ดีๆก็จะเจอพวกเขาอยู่นะฮะ อาหารหลักของเขาคือแมลงวันนะครับ เขาเจอแมลงวันนี่เขาก็จะกระโดดฟบโอ้โห แม่นมาก เกาะติด ดูดกินน้ำ ก็จะดูดกินน้ำแมลงวัน แต่อันนี้ ไม่มีพิษนะครับ แมลงวันไม่ใช่ แมงมุมชนิดนี้ไม่มีพิษนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมาก เมื่อก่อนผมเห็นผมก็กลัวนะ มัน แบบโอ้ยน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าเอ้ย แมงมุมกัดคนตายอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยกล้านะ แต่ตอนหลังๆ เอ้าเฮ้ยแมงมุมชนิดนี้มันไม่มีพิษ แล้วก็มันไม่กัดคนด้วย ผมก็โอ้กล้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเขาหน่อย เพื่อจะได้ถ่ายภาพ ก็ เพื่อนๆท่านใดไม่เคยเห็นใกล้ๆชัดๆผมถ่ายภาพมาให้ชัดๆแล้วนะครับ ใกล้สุดชัดสุดได้เท่านี้แล้วครับ จะให้ใกล้กว่านี้ก็ได้ แต่ว่าพอใกล้กว่านี้เขาก็จะกระโดดหนีไม่ให้ถ่าย ครับ อันนี้ถือว่าเข้าใกล้ที่สุดแล้ว เห็นรายละเอียด เห็นขน เห็นตา เห็นขา คือสรีระของเขานี่ ผมเน้นที่ด้านหน้านะครับ ผมว่ามันสวยและมันเท่ดีไง ภาพแนวนี้ผมชอบครับ มันเป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆ คือเห็นแล้วชอบเลยอะ่ะ บอกโอ้ยิ่งเห็นแบบ หลากหลายสายพันธุ์แล้วหลากหลายสี โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ ผมนี่ชื่นชอบมากๆนะครับ ได้ถ่ายสัตว์ พวกนี้ อันนี้ผมเรียกว่าโลกใบเล็กของผมนะครับ แมงมุมกระโดด ตัวเล็กๆ เล็กกว่าแมลงวัน เอ้ยไม่ใช่ เล็กเท่าแมลงวัน ครับ แต่ไม่ใช่แมลงวันหัวเขียว ถ้าแมลงวันหัวเขียวมันจะตัวใหญ่ แต่แมงมุมชนิดนี้เล็กกว่าแมลงวันหัวเขียวนะครับ แมลงวันทั่วๆไปนะครับ ตัวเล็กๆนะฮะนะตัวเท่ากัน ผมถ่ายภาพมาให้ได้ชัดเท่านี้นะฮะ ครับ ก็ เพื่อนๆชมไปด้วยกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นแมงมุมชัดๆได้เห็นแล้วนะครับ ผมมีถ่ายเก็บไว้เยอะเหมือนกัน แมงมุม ชนิดนี้นะครับ จะหาดูง่ายหน่อย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะหาแมงมุมพันธุ์แปลกๆมาลงให้ชมแล้วครับเพื่อนๆ ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เนี่ยดูความน่ารักของเขานะครับ ผมก็เลยแบบโอ้หลงไหล ไอ สัตว์เหล่านี้เลยนะฮะเขาเรียกโลกใบเล็ก ของผมนะครับ อันนี้โลกใบเล็ก ได้ถ่ายภาพพวกนี้แล้วก็มีความสุขดี มันเป็นอะไรที่ชอบส่วนตัวนะครับ แต่บางคนอาจจะบอกอุ้ยเห็นแล้วน่ากลัว แต่อันนี้ไม่น่ากลัวนะฮะ ผมว่ามีแมงมุมเยอะก็ดีเหมือนกันนะ เขาอาหารหลักของเขาคือ แมลงวัน เขาจะกินแมลงวันนะฮะ เนี่ยของโปรดเขาเลยคือแมลงวัน เขาเจอแมลงวันไม่ได้เขาจะ ค่อยๆแล้วก็จะกระโดด คือระยะ โอ้โห ระยะ ประมาณคืบกว่าๆเกือบ2คืบนี่เขากระโดดเกาะติดแมลงวันเลยนะฮะ แบบแมลงวันนี้ แบบบินไม่ทันเลยนะฮะ เขาไวมากครับ อันนี้ก็ มันนี่คือคนละตัวกันนะฮะ แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน อยู่คนละสถานที่ไอตัวนี้มันมาเกาะอยู่ที่ใบไม้ สีออกเขียวๆส้มๆเหลืองๆแบบโอ้โหเฮ้ยผมเห็นแล้วแบบโอ้โหภาพนี้ชอบมาก ถ่ายออกมาแล้วมันสวยอ่ะ ผมเห็นแล้วผมก็ชอบไงฮะ นี่คือเป็นการชื่นชอบส่วนตัวครับ แล้วก็ ว่างๆผมก็จะ หาสิ่งเหล่านี้นะฮะ ถ่ายรูปเล่นครับ ก็มันก็ดีอย่างนะฮะ เพลินดี แล้วภาพเหล่านี้ก็ ส่ง ไปขายยังเว็บไซต์ต่างประเทศ ได้สบายๆเลยครับ ทางเมืองนอกชอบครับแบบนี้ คือมันแปลกๆอ่ะ เขาก็ เข้ามาโหลดเข้ามาซื้อบ่อยครับ จะเป็นภาพ แบบนี้นะฮะ คือมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบแบบนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะชอบพวกดอกไม้ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะชอบวิวทิวทัศน์ ผมก็ มั่วไปทุกกลุ่มเลยครับ ชมไปเพลินๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือแมงมุมกระโดด ครับ ตัวเล็กๆแต่น่ารักครับ ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆแบบเต็มเฟรมเลยนะฮะ ครับ สวยครับ ตัวเขานี่เห็นแล้วเราโอ้โหเห็นแล้วทึ่ง เขาน่ารักจริงๆครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะหา สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งมาลงให้ชมนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ชมสายพันธุ์นี้ไปก่อนครับ อันนี้เขาอีกตัวนี้คนละตัวนะฮะ อันนี้เขาหมอบอยู่ ผมก็เห็นบอกเฮ้ยสวย อ้าวถ่ายบอกถ่ายมาเฮ้ยเขาท่าเว้ยข้างหลัง โอ้ใบไม้สีเขียว แล้วก็มีใบไม้สีอื่น แล้วคราวนี้มันเบลอมันอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ระยะเลนเรานะฮะ คือเราสามารถ ทำให้มันเบลอได้ขนาดนี้ฮะข้างหลังคือข้างหลังเราจะไม่เอาให้มันรกรุงรังเราไม่ชอบเราชอบแมงมุมเราก็จะเน้นเฉพาะแมงมุมแล้วโฟกัสข้างหลังนี่มันจะเบลอไปหมดเลยฮะอันนี้คือมันอยู่ที่เลนส์ มันอยู่ที่เลนส์เฉพาะนะฮะที่จะมาถ่ายภาพเหล่านี้ ครับ ยังไงเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากๆนะครับ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้แมงมุมกระโดด ดูนะฮะสวยดีลูกตาเขานี่โอ้ผมชอบตาหวานจังเลยแล้วก็เหมือนกับมีเขาด้วยนะฮะ กล้องมือถือไม่สามารถถ่ายภาพเหล่านี้ได้นะครับ ต้องเป็น กล้องแล้วก็เลนส์เฉพาะที่จะถ่ายภาพพวกภาพ Macro ครับ สิ่งเล็กๆ ถึงจะถ่ายภาพเหล่านี้ได้นะฮะคือของผมนี่ ยุงผมก็ถ่ายได้แต่ว่าโอ้ไม่ค่อยเจอยุงนะเดี๋ยวว่างๆมีโอกาสจะถ่ายยุงมาให้ชมนะครับแต่ไม่ค่อยจะเจอ เจอปุ๊บมันก็บินจะถ่ายปุ๊บก็บินมันจะบินอย่างเดียวเลยคือผมสามารถถ่ายได้ถ้ามันอยู่ให้ถ่ายนะฮะแต่มันเจอปุ๊บมันบินละ ครับดูแล้วเขาน่ารักดีนะฮะ แมงมุมตัวเล็กๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ นะ มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ จากกันด้วย แมงมุมสายพันธุ์นี้เลยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะหา สายพันธุ์ที่แปลกกว่าตัวนี้ มาให้ชมอีก ทีนะครับ คลิปนี้ก็ลากันด้วยแมงมุมน้อยน่ารักน่ารักของผม แต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งตัวนี้ก็น่ารักครับ ครับลากันเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ